มาหูเขาสองนะฮะนะโอ้ครับมอ่ะดยวิสซนมิสเตอร์พีเตอร์นะครับมาเลางวันสองนัดนะฮะสองสงนัน่านมาจากประเทศบิสอะไรนะสวิตเซอร์แลนด์นะสวิตเซอร์แลนด์อ่าอ่าเมือนุแล้วกห้อ โซลามนครับส่งไป2 number two one a w h a อ number t ก่แปลงว่าห oh, ัว่าไปขึ้นกันแล้ววะจริงโอเคจ๊กเกอรเลยมาโอ้โหแล้วบอกว่าคันผู้ใหอย่งแล้วบอกไปขึ้นมาแม่ที่แล้ววะาออ มองขึ้นขาป็นทางนะยจะเป็นผู้ไดก่นมาดู้ัยกัรเด้อท่านแรกคือเต้นเตียงลีกรึนังหนแต่นึ้นังหนาหนึ่งแต่นึ้นัางหนสองเต้สามสี่ห้าหเปเ็นบอกว่าเป็นบอกฮิตเย คนเดยคนินาเนี่ยวะคนยินบางรถนึ่งคนได้เลยยืนยืนืนืนมากอคาทีได้เลยว่าจรหแบบนี้มนเป็นอะไรอมอบรางวัครับมอบรางวัลรับเลยครับรับเลยครับอามอบเลยครับอ่ะเป็นบอกว่านิมมนนิมมน้้โอ้โหระาโอ้โหอ่ะคันกัน นั่นอรวรรณ2คำรักษา2จรนะมาเร็ว1อรวรรณมีใครอรวรรณ2 3มาๆๆเร็วๆ2 3 3 4 5 6 7 8 9ครับก็ Okey, kita bawa kita pun. Okay, jangan jangan. Nak dapat jenak lewat? Ha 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 ha

màu <coughs> <coughs> à, à, <là. coughs> đen màu đen màu đen bảo tôi là màu đen bảo mà <coughs> แสงแสงแสงน้ำนะแต่ว่าจับสีไทยสีเหล่าเราว่า,าแสงไทยด้วยจันแสงจันภงเขาอ่ามาค,คิดว่าแสงเรนแม่นจะขอบปุยศิษย์มหาจันในอน,น,นาคตอาทิตย์ที่้ากนี่จองไปแล้วเรียบร้อยโอ้ยไอ้ห้องห้องมันกระเด็นแล้วเหรออ่าขอบคุณจันอาจารย์ที่ยังดิ อีกนันผู้ใดหนาวผู้ใดหนาวผู้ใดว่าท่านมีลูกมีผัวมีโอกาสได้รับมั่นเนี่ยผู้ใดมีผัวผมบอกคนอ่ะเดี๋ยวเขาเชิญทรับประเทศไทย้เป็นมาอ่ะขออนุญาตครับเชิญทรับชื่ออะไรนะครับอาดินนาดินนาดินเฮียดินนะเฮียดินครับเรื่องอะไรครับเรียนเอะไรครับเรื่องอะไร น่ยดิ๋ยจับอันสั้นๆจะจับถ้าอันยาวเดี๋ยวมันเดี๋ยวครับผู้ทีๆนะครับมันบานคับข้กาคนได้แก่ได้บังคับูดดีแล้วเถมอาจารย์ิวมันะบุรนร์เฮไม่บุรนทรนะู้ทีๆได้ครับอีหยังหนีเพื้ยนพูดเขาพิสัยขำข้ามบุบพิสัยขำข้ามบวบพิสัครับเฮียี่ดี

ไครับเอาเรียกเส้นหนึ <mulheres> ่งหนึ่งสี่อมาเลยครับมาเลยคุณฟุเชิญไอเหี้ยผู้ชมครับจะขอสวนตัวเรีงแปดร้อยไรครับแปด้อยไรสองอันครับสองอันสองอันสอันสอรืงวันผูที่เสียัวัครับ เียงยิบมึงก้อมึงนงมึงเงียมันเป็นขีดเหตายแมันอาอกวาอลรดีทานน้ำให้แสงพระจันแล้วไปแสงประจันมาครับยูสแล้วไปแสงประจันหนึ่งสองสามสี่สี่หกเจ็ดแปดเก้ามาแล้วอ่ะพออีกอันหนึ่งครับคุณบุญยงเรืองิร ทีนี้ก่อนคุณบุญยงเรืองศิริอ่ะสงสัยท่านสอบเอาท่ามาที่ไทยเหรอบุญยงเรืองศิริครับโอเคก่อนให้อาจารย์คุณพี่มอบมอบไใบพัดละไก่เพิดมอบขึ้นอ่าอ่าให้มอบไปมอบนมอบไปมอบเย้สุดยอดโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ

มากเดืดสุดเสือไา่ครับเบิ่งไก่ๆมันเป็นงูเหลืองบุละเวสองคนหนึ่งรวัหนึ่งางวัลหนึ่รางวัลหนึ่งรางวัลเบิ่งไก่ๆมันเป็นกระปองมาดูนักการบัพูดที่โศกดีจะเป็นผู้ใดอ้าพู้ที่ไหนแล้วรางวัลที่าสวงอ่านเด้หร่ะอีพออีเมลเอ้พวกเขาอยู่บ้นคือพวกอาจาร์อาจาร์บอกกันว่าคูดสากอะไรนังแสงจัด มาโอ้โหจะครบปุ้ยสิบห้าต้นจาของปุ้ยสิบห้าตันมาสุดยอดเออโอ้ยระบายงานไม่ยังเนี่ยัุ่นักตาดีจะได้ขื้นเว้นอะไรมาตอไปเจอวันใหญ่มาสิพี่นนองเขาเอารางวัลน่อยไปเบิดเดีวทั้งไทยเบิดเขารางวัลหน่อยไะเปิดเดีวคูณไหนคู้ไหนที่เอาให้ไทั้งวานย็นภาาตุกใจเนอะเพราะว่าชารามเขาังมีอยู่นะฉลามันกัเบิดเี่ยว้กับทไทยเิด เรียกได้สอปะแเอ่อทางได้เป็นเรื่องนะเดี๋ยวทางเช่นทานอาจารย์ตรงใจพี่้าเพชรมเลาคประทับของสองปแล้วครับมาเอาละกันก่อนครับเริมั้ที่สองคนเรมั้นี่หมะสำหรับคนที่โอมิเฟลาเมัที่สองอนหนึ่งไปครับหนึ่งไปอ่ประธานเป็นวชเห็นร่าเป็นบรด็กอันนี้คือเป็นปรเด็นลรออันนี้ไม่เปนการเห็นโกน้อเป็นประเด็นลรอ นี่เป็นละมันที่สองนะเป็นนาฬิกาเน่ยเกาะโอ้ยแบบมือสีนาฬิกาไปบังบันเนี่ยบ่อยอาจารย์เนี่ยบ่อยนาฬิกาโลเล็กนาฬิกาโลเล็กเลือดมีประมาณแปดแสนตานปาเต็กปาเต็กฮะปาเต็กฟิลิกเราเป็นที่รู้จักปาเต็กตัวนี้ตัวนี้ปาเต็กฟิลิกตัวนี้โอ้ยตัวนี้เป็นโลเล็กตัวนี้เป็นปาเต็กฟิลิกอย่าเดี๋ยวเบิ็งมือเลยผมบอลอเข้าดอก บางทีเลอดอกคนี้คนเขียนแต่บยิ้มางถอกี่เดือนไเนี่ยบอเอู้ที่ดินรบันรเอเล็กเบม่อื่นอโอ้เป็นงานเดน้ำหนาวทอน้ำทองน้ำหนาทอโอ้ยสงกมนงคน เอาเงนไปานนั้งินจได้านนั้นอี๋ก็เดรียงกัเลดกเดิอกร้าย่งนม้าม้านาฬิกาบริษัทับว่า้แจกนแจกกับพี่น้องสปลาบเบิ้งไปผู้ใดบัสมัครสมัคสาสมัครูบิได้อปุ๋ยออ รางวัลต่อไปเป็นปาเต็กฟิลิปตัวนี้ปาเต็กฟิลิปอันนี้โบเมียนครับอันนี้ยี่ห้อปาลัสกเทอุ้ยยุ้ยโอ้ยคุณเข็ดลุ้นไหมคุณโอ้ยคุณใดไดเบลไปสอบต่อเนาไปสอบต่ออันนี้รางวัลครับรางวัลสุดท้ายปาเต็กฟิลิปปาเต็กเนี่ยมันเหี้นตีโอ้ยไปสอดมีเบล กูได้ไปเลยสอเดลนอวะไสอบเมาเอาเงียบันสะเอาขึ้กไนเอาขึงกันเด็กขึ้นแล้วถึงกันบอลบอโยนครับเขียวเลยครับเขียวลครับเน่ยเี้ยจริงว้ยไ่ได้ดอกมันมนเองได้ยากเ้เออน้าองนะอาบยนบอครับบอโยนบอมไม่หเพิ่นหกคนเอาคนเอาเอาไปเงี้ยว ไมเดียวมาแล้วครับเป็นการมาลงทุนในการูริโภคนี้ต่อไปจะไปได้ยังไเป็นอย่างไรทั้งหลายท่านผู้จัดการเป็นมาจากราะว่าผู้จัดการเป็นใหญ่กว่าประธานจะเล่นเพื่อนอรนะจริงๆแล้วเราเป็นต่อไหนประธานจัำได้ผู้ที่จะเล่นเรานครับได้แก่านนั้นเจียมล้ำมากผมเอง คนบรรยากาศเลยประเดี๋ล่บอีกแล้วเพราะว่าเพราะว่าท่านอาท่านเป็นี้มันเหลือตัวพงเงาอะไรอย่าเง้ยเป็นผู้งซ่าับเป็นผู้งซ่านาทีกับอนี้นะครับเป็นเงินได้ประมาณนี้ไปเอออีกยังกอ็ปาเต็กปาเต็กฟิลิปปาเต็กฟิลิปปาเต็กปาเต็กปาเต็กหรือปาเต็กปาเต็ก không sẽ ấu vô này ấu vô ấu ta ấu rồi anh em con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  gặp đại đủ ô muốn thấy cái anh chấp để mà bắt hắn mò à đi theo phun xịt phun xịt bả ละมันที่ไทยละมันที่ไท้ครับบ้านนี้ยละมันที่เขาทีไหนนาคลบอญิงเพื่อนบ้านผู้นทงมีบุรีอยากจำ่บอกละมันนี่ถ้าตอนมีบุรีจำตอนเือถูกต้องหรกอกันนาคครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากครับเดี๋ยวเต้นบาสโล่เดี๋ยวมาเสนอร้องมาวเราเต้นบาสโลมาพี่น้องออกมาออกมาโชว์บาส